คิดว่ามันจะยากอะแต่ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดเนี้ย
ตามไม่ทันครับ
โอ้โหมันขยายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ขยายเฉยๆ
เอ๊ะผมลืมแล้ว
พี่โค ประมาณนี้
กล้องห้องเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมโต้พร้อมปอง สวัสดีครับผมป๊อปมั้ยมาอีกแล้วครับวันนี้ถือชีทถืออะไรมาด้วยอยากให้ทุกท่านดูครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำวันนี้นะครับ
มีแต่พี่ปองที่รู้เรื่องอะผมบอกเลย
กูก็ไม่รู้เรื่องครับ
อ้าวแล้วเราทำไงวันเนี้ย
วันนี้นะครับผมก็คือเราจะลองฝึกร้องเพลงโอเปร่ากันดู
โอเปร่า พื้นฐานร้องเพลงอย่างน้อยเลย
ผมนี่ก็ทำแต่เพลงป๊อปไงเรื่องโอเปร่าไม่เคยเฉี่ยวไปถึงตรงนู้นเลยแล้วดูสิมีมึนน่ะบอกเลยว่ามีมึนแต่ว่าเราจะฝึกแบบโมโซของเราเองก็ไม่ได้ครับก็วันนี้เราขอเชิญอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการร้องเพลงโอเปร่า
ครับ
มาสอนพวกเรานะครับผมขอเชิญอาจารย์เลยครับครับผมรบกวนอาจารย์แนะนำตัวเองเลยครับตอนนี้
สวัสดีครับผมอาจารย์พันธวิทย์อัศวเดชเมธากุลนะครับหรือว่าอาจารย์แคมป์นะครับเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาครับผม
ปกติร้องโอเปร่าเนี่ยครับกับพวกร้องเพลงป๊อปปกติอย่างพวกผมเนี่ย มันต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันพอสมควรครับต่างทั้งในด้านสไตล์แล้วก็ทางด้านการใช้อวัยวะใช้ให้มันเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วกัน
อืม
วันนี้บอกเลยยากจริงจะต้องลองดูนะครับผมว่ายังไงรบกวนอาจารย์ด้วยนะครับ
ได้ครับผมยินดีครับยินดีครับรู้จักเพลงนี้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ไม่รู้จักเลยครับ
ไม่รู้จักเลยค่ะ
นั่นแหละ
อ๋อมันจะเป็นประมาณ Libiamo libiamo negli lieti calici che la bellezza infiora
ตามไม่ทันครับ
เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังอีกรอบหนึ่ง Libiamo negli lieti calici che la bellezza infiora
พี่ปอ
ยิ้มแห้งเลย
ค่อยๆก็ได้อันนี้คือเวลาอ่านคำไหนไม่ออกเปิดมาตรงนี้เป็นคาราโอเกะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่คือความยากของการเป็นนักร้องโอเปร่านะฮะคราวนี้เนี่ยบางคนถ้าเกิดเราไม่ใช่ native speaker เนี่ยเราก็ต้องอ่าน International Phonetic Alphabet หรือว่า IPA เคยเห็น dictionary ไหมฮะมันจะมีวงเล็บข้างหลังอ่ะ
ที่จะเป็นเหมือนคำอ่าน
อ๋อ
เหมือนเป็นคำอ่านใช่ไหมคะ
ใช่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  คือทุกภาษาเนี่ยจะมีอันนี้อยู่ตัวอักษรแทนเสียงนั้นฝรั่งเขาเวลาเขามาอ่านภาษาไทยเนี่ยเขาก็จะสามารถอ่านออกโอเคนะฮะแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปแล้วกัน1 2 3 2 2 3 Libiamo libiamo
2 3 1 1 1 2 3 2 อ่ะครับเหงื่อแตกเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมสอนเรื่องหายใจก่อนแล้วกันการร้องเพลงคลาสสิกเนี่ย มันจะต้องเข้าใจถึงว่ามีอวัยวะของเราอะไรขยายบ้างเดี๋ยวดูผมนะ
โอ้โหมันขยายอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ขยายเฉยๆ
คือยังไงนะ
ปกติซี่โครงเอ้ยเท่านี้ใช่ไหมมันจะแบบขยายขึ้นไปแบบประมาณเนี้ย
ขยายออกข้างเหรอ
เออมันจะแบบพี่ตกใจเลยตอนที่จับ <laughs> ของจานแคมป์เอ้ยลองคิดว่าเอ้ยเบ่งเออ
เฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นชุดคำศัพท์ที่ดีมากลูชาโน พาวารอตตีเขาบอกว่าเวลาเขาใช้ breath support หรือว่า แรงดันลมข้างในตัวเขาอะเขารู้สึกเหมือนกับเบ่งอึกับอั้นอึในเวลาเดียวกัน
ก็คือคล้ายๆว่าหลักการมันเหมือนแบบว่าถ้ากล้ามเนื้อเราในช่วงเนี้ยช่วงที่ใช้ตรงเนี้ยมันก็เหมือนตู้ลำโพงอ่ะ
ใช่ถูกต้องครับไอเดียของการร้องโอเปร่าเนี่ยคือเราไม่ใช้การขยายเสียงจากข้างนอกหรือไมโครโฟนเราใช้ตัวเราเป็นแอมจุดเริ่มต้นของการร้องโอเปร่าเนี่ยก็คือการพูดในสภาของกรีกต่อมาเป็นละครต่อมาก็แค่เอาโน้ตใส่เข้าไปในคำร้องก็จะกลายเป็น Libiamo libiamo nel lietico ประมาณนี้
กล้องห้องเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเรียนร้องเพลงมันไม่ง่ายนะครับแต่ถ้าพยายามซะหน่อยมันก็อาจจะได้
ได้ครับได้
ทุกคนต้องได้ครับ
ได้ทุกคนทำได้
ถ้ามีเวลาเรียนเพียงพอนะ
ใช่ใช่และฝึกซ้อมเพียงพอ
ครับ
พี่ลองดูไหมฮะ
ครับ
คราวนี้พอหายใจแบบที่ผมบอกแล้วลอง
ครับผมลืมแล้ว
เอลาฟุเจโวฟุเจโวโลราซิเนบริอาโวลูทา
ดีเลย
บางทีโต้อาจจะพบเวของตัวเอง
จริงๆเอาจริงๆ
นี่
ครับโอเคครับ
ให้ศิษย์เอกก่อนให้ศิษย์เอกวันนี้
ก็ขอขอบคุณอาจารย์แคมป์มากๆครับ
ขอบคุณมาก
ที่มาสอนพวกเรา3คน
เดี๋ยวให้อาจารย์แคมป์ฝากช่องทางการติดต่อครับเผื่อใครอยากไปเรียนกับอาจารย์แคมป์อะไรอย่างนี้
เอาได้เลยครับก็ถ้าเกิดใครสนใจจะเรียนร้องเพลงคลาสสิกร้องเพลงป๊อปก็ได้นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ผมเลยเดี๋ยวทีมงานเนี่ย ขึ้นให้
ครับเดี๋ยว
ให้เลยครับ
ก็ใครชอบแนวนี้นะครับก็ไปลองดูครับส่วนพวกเราก็ เดี๋ยวจะกลับไปฝึก
ซ้อม
กันต่อนะครับรอดไม่รอดรอดไม่รอดรอดไม่รอดนะครับ อ่ะ ไป วันจริงเจอกัน ยากไหมล่ะ ยังไม่ต้องเอาเรื่องออกเสียงให้ถูกต้องเลยนะเอาแค่จำเนื้อก็ตายแล้วอะ
challenge นี้ป๊อปมั้ยจะไหวไหมฮะ
ตอนแรกอะผมไม่คิดว่ามันจะยากอะแต่ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้
โอเคครับขอให้ป๊อปมั้ยสู้ๆครับ
ครับ ครับผมณบัดนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าโรงหนัง major ซีนิเพล็ก
ผมปล่อยพี่พูดยาวๆเลย
<laughs> เหนื่อย
โอ้โหไม่ช่วยกูเลยเหรอ
จะห้าม
เป็นไงบ้างครับคุณโต้ซ้อมมาหลายวัน
ซ้อมมาหลายวันนะได้ข่าวว่าไปเจอกันอีกทีก็วันเดียว
กล้าพูดว่าหลายวันได้ยังไง
แต่ก็ ถามว่าพัฒนาขึ้นไหมก็นะก็พัฒนาขึ้นนะ
ใช่
ก็โอเคขึ้น
ขอเชิญทุกท่านไปพบกับการแสดงณบัดนี้1 2 3
อ้าวนึกว่าปัด
เอา
Libiamo, libiamo ne ti cai ti cella el essa fin fiora.
E la fuggevo, fuggevo l'ora si nebria voluta.
Libiam ne rosi fremiti sei su sei talamore.
Poiché quell'occhio a core onnipotente va. Libiamo amore, amore, fai calici più cari baciafra.
Tra voi saprò dividere in tempo mio giocondo. Tutto è follia, follia nel mondo ciò che non le piace.
Godiam fugace rapido il cario dell'amore, un fio che nasce more, ne pio si può gode.
Godiam shin vidan fe vita shin lusinger.
La vita è ne tripudio,
Quando non t'ami ancora.
No dita e chilinora.
E mio destin così. Godiamo lata salata sai cante con le notti e bella iriso. In questo paradiso ne scoprai il vodi. Ah, ah, ne scoprai, ah, ah, ne scoprai, ah, sì.
ก็ทำได้ดีที่สุดแล้วล่ะ
เออดีแล้ว
ครับผมเพราะว่าก็เรามีเวลาซ้อมแค่นี้จริงๆคือส่วนใหญ่คนที่เขาเรียนโอเปร่ากันคือเขาเรียนกันเป็นปีๆนี่คือประมาณ
ใช่
7-8 วันก็สำหรับครูอาจารย์ทั้งหลายนะครับก็
แต่อยากอยู่ว่า
ถ้าเห็นแววใครใน3คนนี้ร้องโอเปร่าได้ดึงไปเลยครับ
ดึงไปร้องใช่ไหมคะ
ดึงไป ไม่เอาละไม่เอาคิดไม่ออกก็เรามาลงหนังทั้งทีนะครับกินป๊อปคอร์นดีกว่าเข้าแม่งเลย
ตอนนี้นะครับ major เรานะครับมีป๊อปคอร์นขายนะครับเป็นของตัวเองนะครับมี2แบบนะครับแบบแรกนะครับเป็นแบบที่บรรจุซองมาแล้วเรียบร้อยมี5รสชาติด้วยกันนะครับผมนั่นคือ Pop Star Snack นะครับผมอร่อยทุกที่ทุกช่วงเวลาอันนี้เป็นรสช็อกโกแลต crispy and strawberry
โอ้ยอะอันนี้ของเอ้ยนะคะที่ถืออยู่เป็น double cheese ค่ะ
นี่คือรสสตรอเบอรี่ velvet นะครับผมชอบสตรอเบอรี่มากผม strawberry lover
ส่วนอันนี้อัลมอนด์คาราเมลมัคคิอาโต้ครับผม
หลากหลายอ่ะ
บานอฟฟี่
อ๋อบานอฟฟี่อันนี้คือเป็นรส
อันนี้เอ้ยอยากกินนี่
เอ้ยชอบ
เหมือนขนมอะ
ใช่มันเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยแปลกมากแล้วก็น่าลองอ่ะ
และส่วนอีกแบบนี้คืออะไรครับคุณโต
ส่วนอีกแบบนะครับก็คือ
เอออ่ะแบบไหนลูกอีกแบบ
Pop Star Microwave Popcorn งงอะสิ
อ๋อ
ไม่มีสินค้าให้ดูแต่เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับมีทั้งหมด3รสชาตินะครับรสชาติแรกชีสนะครับผมรสชาติที่2 grilled corn นะครับผมรสชาติที่3บาร์บีคิวนะครับผม
สำหรับใครที่สนใจนะคะ
Product
สามารถหาซื้อได้ที่โรงหนัง major ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขาค่ะวิลล่ามาร์เก็ตทุกสาขาค่ะรวมไปถึงบิ๊กซีแล้วก็กูเม่มาร์เก็ตสาขาที่ร่วมรายการนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่สะดวกมาซื้อข้างนอกนะคะก็สามารถสั่ง Delivery ตามข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ
โอเคครับการร้องโอเปร่าของเรา3คนก็ได้จบไปแล้วนะครับแต่ยังมีช่องเทพลีลากับช่อง Let's Girl นะครับผม
Let's go นะคะสนุกไม่แพ้กันแน่นอน
แน่นอน
แน่นอน
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เขาห้ามเสียงดังด้วยป่ะ
โอ้ลืม
ป๊อปมั้ย